สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับช่วงนี้ส พาโชคก็ยังอยู่ที่วัดป่าโนนยอครับ มาตามแนวทางคือเก่าแหละครับ มาตามติดแนวทางมาหาเกาะติดสถานการณ์ครับมาหาแนวทางไปฝาก FC คือเก่าแหละครับ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นกำลังแจกเลขไหลยูทูบครับ YouTube ก็สิเข้าไปครับ
พี่แม่
ทางนี้นะเด้อบาดนี้
พี่ถ้าว่าพี่
ครับครับครับ
อย่าลืมโทรหา
ตอนนี้พี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อครับ
ผมอยู่บ้านปอครับ
นี่คือเลขคัน
โอ้เราบ่ได้มาเอางวดแรกนี่มึงฮู้
แปลให้แล้วครับ
เถือกแต่น้ำโทรศัพท์ผู้เจ้าหั่นละ
ผมถือแต่ไอ้ในสูตรผม
จ้าพระอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะพ่อเนาะ
มีดไปใส่มีด
พระอาจารย์คะอันอนุญาตถามนะจ้าอันพระประธานใหญ่นี่สร้างนี่ประมาณสูงเท่าไหร่ค่ะ
เอ่อพระสูง 16 เมตร เฉพาะองค์พระเนาะ
จ้า
หน้าตักนี่ 10 เมตร59เส้น
จ้า
รวมๆทั้งฐานแล้วก็อยู่ประมาณ 20กว่าเมตร
อ่าอ่าหน้าตักสิบเมตรห้าสิบเก้านะครับ
ฟังครับฟัง
ได้ยินบ่
เก้า
จ้า
สิบเมตรห้าสิบเก้าเซน
สูง 10เอ่อสูง 16 เมตร หน้าตัก 10 เมตร 59
อ่าสิบเมตรห้าสิบเก้า
เอาฟังแล้วก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็มีทั้งปริศนาน้ำตาเทียนมีทั้งตัวเลขพระอาจารย์แปลให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ได้แล้วได้แล้วล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
โอ้พระอาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเอาล้านเปอร์เซ็นต์
งวดก้อนงวดก้อนก็ขึ้นทั้งสี่ล่ะหาสองเจ็ดก็ขึ้นทั้งสี่ล่ะ
อืมล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับท่านผู้ชม
ได้เคลียร์ทีมสองเทียคือกันแล้วกันเพราะเขาขอก็ได้ไหมก็ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไง
อ๋อได้ครับครับ
เอาปริศนาถ้าผู้ใดมองเห็นต่างจากพระอาจารย์เพิ่นตีให้แปลให้ก็แปลเอาเด้อค่ะเด้อตามสายตาเจ้าของรถแต่ว่าเพิ่นแปลให้แล้วก็คือหกเก้าห้าหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองโตห้า
อยากเบิ่งกลับเทียนบ่
ยังก็จ้า
อยากเบิ่งกลับเทียนบ่
กลับเทียน
อยากเบิ่งอยู่ค่ะ
จ้าอยากเบิ่งค่ะ
จ้าอยากเบิ่งอยู่เพราะว่าจังสี่สิตีง่ายค่ะนี่จ้านั่นล่ะ
เออพระจิกลับเทียน
จ้า
โอ้นี่ครับเทียนครับ
หกอะไรนะครับเนี่ย
สี่เก้านี่เลขเก้า
อันนี้ครับเทียนครับ
เก้านี่เลขสี่ไทย
ตัวนี้เป็นหยังนี่หกเก้าเจ็ดเลยนี่
ค่ะหกเก้าเจ็ด
กลับเทียน
ค่ะ
ให้ครับเทียนเป็นหกเก้าเจ็ดเลยครับ
เอาอยู่นี่สมมติเรียบร้อยนะครับ
เอาตามพระอาจารย์เลยค่ะ
อันนี้
เห็นบ่ขนาดกลับมันยังบ่หนีไปไสเลย
ค่ะ
ตัวนี้สี่เก้าได้นี่
บ่ได้แปลยากเนาะจ้ะ
เบิ่งง่ายๆเลย
หกเก้าเจ็ดครับ
ผู้ใดเบิ่งก็เป็นตัวเดียวกัน
ตัวนี้สี่เก้าอันนี้
ไปมาที่นี่พี่น้อง FC ให้ผู้อื่นเพิ่นเข้ามาไปเฮา
เป็นไงครับพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ วัดป่าโนนยอ
เอาขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆทั่วๆกันเด้อ
ครับสา
ผู้ที่มาเอฟ
สาธุ
มายูทูบก็ขอให้ร่ำให้รวยโชคดีตลอดกาล
สาธุ
ได้รับเงินแสนเงินล้านกันไป
สาธุสาธุ
อย่าลืมวัดป่าเด้อ
ไม่ลืมค่ะ ถ้าถูกค่ะ
ถ้าบ่ถือลืมแท้เนาะ
อ่า
บ่เถียงกับบ่เรื่องคือเก่าล่ะอาจารย์
บ่ เลื่อนจ้า
เอ้ยครับ
มาอีกคือเก่า
ถือว่าให้พลาดนะ
ครับ YouTube ซุ่มนี่
พระอาจารย์เพิ่นว่าบ่ให้พลาด
ไปซ้ายไปตลอด
งวดหน้านี่เด้องวดหน้า
ถ้าอาจารย์บ่ให้ลืม
อ๋ องวดหน้าจะอ่า
หน้าเป็นตรงนี้
องค์นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
สามงวดเลยล่ะ
ค่ะ
สิเริ่มงวดหน้าคืองวดแรก
โอ้ยคนชิน
เริ่มใหม่คืองวดแรก
งวด
งวดหน้า
แรกเด้อ
งวดหน้านี่
เป็นงวดแรก
งวดงวดหน้า
จับเบิ่งตัวจับเบิ่งใบเบิ่งตัว
พระเป็นพระข้องสำเร็จปางลพบุรี
จับได้
พระมหาจักรพรรดิเด่นนะ
สัมผัสดูได้นะคะ สัมผัสดูได้
ฮะ
ที่ว่าหน้าตักกว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ย
กับข้าวเสร็จยังเตรียม
เอาพี่น้อง FC จดไว้แต่ไปเนาะผู้เขามาที่หลัง ผู้เขามาที่หลังอาจจะบ่ท่านได้เข้าใจในตัวเลขนะคะ ตัวเลขปริศนาน้ำตาเทียนกระแปรบ่ยากดอกจ้าพระอาจารย์เพิ่นกระแปรไว้ให้แล้วอยู่ในกระดาษ
สูง16เมตร
ท่านผู้ชมไปได้ค่ะเด้อ
อันไหนน่ะตักไหน
องค์ที่พระอาจารย์จะจัดสร้างครับ
บ่อันนี้มันเพิ่นเพิ่นมาถวายโยมมาถวาย อันนั้นคือหน้าตักของพระ นี่พระประธานเด้อเออเนี่ย10เมตร59เส้น
สิบเมตรห้าสิบเก้า
ใช่ สูง 16 เมตร องค์พระนะ
ครับผม
เออองค์พระนะ
อ๋อ นี่บอกค่ะพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมาถวายพระอาจารย์ว่าจะปิดจะเศร้าเฮ็ดแล้วก็เลยเพิ่นมาถวายพระ
นี่ละนี่ละว่าสิเศร้าเฮ็ด
องค์นี้
ก็เลยสิเริ่มไอ้งวดงวดที่แรก
เพิ่นเลยมาถวายมื้อนี้มื้อนี้แล้วเรียกว่าเพิ่นเลยขอสิรุดหนีเพิ่นเพิ่นวางสิ
ค่ะ
ก็ขอให้เพิ่นสามงวดก็สิเอาให้เพิ่นตอนแรกเพิ่นสิบ่นั่นดอกเพิ่นก็เลยเอาถวายให้เลยแล้วกัน มันเป็นปางของลพบุรีเนื้อสำริดทองสำริด
ห้องสำเร็จแม่รัดมานี่มองบ่ชัดเลยค่ะประสันเอามองบ่ชัดเดี๋ยวสิบอกตัวเลขเอาค่ะหกเก้าห้าหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดนะคะสองตัวห้าเก้า
ฐานนี่ก็มีตัวเลขเลยครับ
ผู้ออกมาเพิ่นมาบ้านถวายเพิ่นบ่เห็นเลขแต่ว่าว่างปุ๊บอันนี้ก็เลยมองอันนั้นมามองเห็น
โอ้มีเลขอยู่มันบ่
ฐานพระบ่จ้า
ฐานพระ
เลขหา
โอ้หาเก้าครับ
อ่ะตัวใดล่ะ
เห็นบ่เนี่ย
นั่นนะครับ เห็นบ่ครับ
ห้าเก้าบ่จ้า
อืมหาเก้า
อ๋อห้าเก้า
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับฐานพระนี่ครับ
โยมเพิ่นผู้เอามาถวายน่ะเพิ่นเบิ่งคักแล้วเพิ่นว่ามันบ่มีตัวเลขเพิ่นเลยเอามา
ค่ะ
เลยนั่งพิจารณาเบิ่งเห็น
อาจารย์เห็นห้าเก้าเด้อค่ะ
นั่น
เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
ถ้าพี่น้อง FC ออกมาสรุปตัวเลขนะคะเด้อประมาณนั้นพี่น้อง FC
เอาพระอาจารย์ว่าเห็นหาเก้าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหาเก้าอยู่หม่องใดครับ เอาเบิ่งเอาตามนี่แหละครับ เด้อแต่ว่าก็อยู่นี่คือเก่านะครับนี่
อยู่นี่ครับนี่ครับอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
นี่แหละค่ะ
อยู่นี่แหละตัวเลขนี่
ที่พระอาจารย์เขียนไว้นี่แหละค่ะ
จะให้พี่น้องเบิ่งคักครับงวดนี้พี่น้องออกไปแล้วกับพี่น้องอย่าอย่าลืมไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ เด้อจักใบสองใบครับแต่ละคนครับ
ลักสิบลักร้อย
โทษเด้อ
ตัวนั้นตัวคนแม่นครับแม่น
แปลว่ายากเด้อครับ ตัวเลขนี่แหละอาจารย์เพิ่นก็แปลให้แล้วครับ
นี่พอตีตัวใดตัวเดียวกันบ่ <laughs> ถ้าว่าว่าแม่นตัวเดียวกันแสดงไปเบิ่งหมองอื่นมา
วัดป่าโนนยอครับ มือนี่เสานี่ครับ
โอ้กระตุก
สำหรับมือนี้แล้วก็ล่องวดหน้าครับ
ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ว่าให้ต้องให้ลองให้คือคนนะลองบ่คือคนบ่ได้เพราะว่าเฮาลงเป็นเอาเลขคนเขียนไว้เนาะเก้าเจ็ด
ตอนนี้นะ
เก้าเจ็ด
ได้ห้าร้อยนะ
หกเก้าเจ็ด
ลงราคาแล้วผู้ขายลงราคาแล้ว
ห้าเก้าสี่เก้า
เขียนชื่อไว้ด้วย
โอ้
ห้าเก้าเจ็ด
พ่อสมหวังคือนำครับครับ
หกเก้าเจ็ด
พ่อสมหวังก็ซื้อครับ
หกเก้าห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าสี่เก้าครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับสำหรับงวดนี้มือนี้ครับ
นี่เดียวนี่เด้อเขียนไว้ค่ะเขียนไว้แคปไว้
ห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็ให้ปูให้หมดอะ
ไว้เด้อค่ะ
อัน
อาจารย์
ลงมานั่งข้างล่างก็ได้เด้อเนี่ยนั่ง
อาจารย์เพิ่นมั่นใจ
บุฟเฟ่ต์พอเจ้า
ตัวเพิ่นวงกลมไว้เด้อค่ะพี่น้องเอา
นี่มามาเด้อเสียงดังเด้อมา
อยู่ในนี้ค่ะ
อันนี้แหละครับคือบรรยากาศสดๆมันเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง
เสียงดังเด้อเป็นคนบอกตรงๆดอก
บรรยากาศสดค่ะบรรยากาศ
ครับเอาพี่น้องก็คือสิเห็นทุกคนนะเนาะครับเนาะ
คือสิเห็นชัด
นี่แหละครับท่านผู้ชมกาที่วัดป่าร่วมจิตสันติสุขวัฒนธรรมครับ หรือวัดป่าพ้นย่อโน่นย่อเนี่ยแหละครับ ตัวเลขสำหรับเมื่อนี้ก็คือสิชัดเจนแล้วเนาะครับ พี่น้องเด้อคือสิชัดเจนแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เขามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ทุกผู้ทุกคนครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ